ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้ก็มาดูน้องหมานะครับ เพิ่งคลอดนะครับ ยี่สิบแปด เดือนแปด หกแปดนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้สิบกว่าวันครับ เพราะน้องเริ่มลืมตาแล้วนะครับ จะมีแฟนซีสองตัวนะครับ ตัวนี้ตัวแรกครับตัวเมียนะครับ ตัวนี้น้องลืมตาก่อนแล้วนะครับ วันนี้ ตัวนี้ก็มีสีขาวน้ำตาลดำนะครับ ก็จะเหมือนสามสีครับ แต่ไม่ใช่ tricolor นะครับ tricolor นี่จะเหมือนกับมีคิ้วครับ เขาจะมีคิ้วเหมือน black hair นะครับ เขาจะมีขาวดำและมีคิ้วนะครับ แต่ตัวนี้คือเป็นแฟนซีเฉยๆนะครับ น้องอ้วนมากครับ น้ำนมแม่ดีมากครับ เพราะว่าตามผมเลี้ยงปกติเขาจะกินแค่อาหารนะครับ แต่ว่าพอเขาคลอดลูกมาผมจะต้มข้าวนะครับ ให้เขามีน้ำนมเยอะๆนะครับ ขนาดฉี่เขาก็ฉี่เยอะมากนะครับ ขนน้องก็เริ่มฟูแล้วนะครับ ลายสวยครับตัวนี้ครับ หน้าน้องก็ขีดกลางครับ ตัวนี้สวยครับ ลืมตาเลยครับ น้องมีเจ้าของแล้วนะครับ น้องมีเจ้าของแล้ว ตัวนี้เกิดเป็นตัวแรกนะครับ ตัวนี้ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์มากครับ ตัวนี้ตัวที่สองครับ ขนนี่แน่นมากครับ ขนขาวแน่นมาก แต่ว่าน้องตัวนี้ยังไม่ลืมตานะครับ น่าจะลืมตาไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ครับ เพราะวันนี้น่าจะสิบสามหรือสิบสี่วันประมาณนี้ครับ ถ้าวันนี้วันที่สิบนู่นอีกสาม สิบสามวันนะครับ วันนี้ วันนี้ต้องเป็นสิบสามวันละขนน้องสวยนะครับ อันนี้ก็เป็นสายเลือดของฟาร์มนะครับ ผมซื้อมาจากฟาร์ม ฟาร์มดังนะครับ สองฟาร์มนะครับ พ่ออีกฟาร์มแม่อีกฟาร์มนะครับ น่าจะบอกชื่อได้นะครับ พ่อมาจากฟุกปอมนะครับ แม่มาจาก ห้า ห้า ห้าสตาร์ดาวพวกนี้ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตามใบเขานะครับ แม่เขา แต่นี่คือไม่ใช่นะครับนี่คือลูกของแม่เขาที่ผมซื้อมานะครับแม่เขาจะเป็นแฟนซีครับขาวน้ำตาลนะครับที่ซื้อมาจากห้าสตาร์ปอมนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับฟาร์มนี้ครับ ไม่ได้ดูใบก็ใบอยู่ข้างบนอยู่หมดครับตัวนี้เป็นลูกอีกทีตัวนี้ก็เป็นหลานอีกทีครับ อืมเด็กตัวนี้ก็อ้วนมากครับอันนี้ตัวที่สามครับเป็นตัวผู้นะครับ สรุปคอกนี้คือแฟนซีสองตัวเป็นตัวเมียนะครับแล้วก็สีน้ำตาลนี่เป็นตัวผู้นะครับ น้องอ้วนมากครับอ้วนได้ใจครับขนนี้ก็ฟูนะครับ ขนแน่นครับรับรองครับ สายนี้ขนไม่มีตกนะครับ กับแม่ครับขนไม่มีตก แผงคอเยอะมากนะครับ ดูในคลิปได้เลยครับตัวเมียครับ สวยงามครับ เอาละครับเงาแม่เขารับนะครับนี่ แม่เขาก็เลี้ยงลูกดีนะครับตัวนี้นะครับ เลี้ยงลูกได้ดี ผมไม่ต้องเฝ้าอะไรมากครับปล่อยเขาไว้เลยนะครับ นอกจากบางทีตอนเย็นๆก็จะจับเขาอีกทีนึงครับ คือจะเราให้เขากินนมเองครับแม่เขาเลี้ยงเขาจะรู้ว่าลูกเขาควรกินนมเท่าไหร่นะครับ คือถ้าเราจับให้กินนะครับเราจะให้เขากินเต็มที่ครับเดี๋ยวท้องน้องเขาจะอืดท้องครับเราไม่รู้ว่าจะให้นมแค่ไหนพอดีนะครับแต่แม่เขารู้นะครับ พอแม่เขานั่งสักพักลูกกินนมครับเดี๋ยวสัก เขารู้ว่าลูกเขาน่าจะกินเท่าไหร่เขาก็ลุกเลยนะครับ เราแค่ดูนะครับไม่ให้เขานอนทับเฉยๆก็พอนะครับ เดี๋ยวผมจะมีอีกคอกแล้วเป็นแฟนซีนะครับ สามสี่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเขาจะคลอดวันที่เริ่มสิบสามครับเดี๋ยวเริ่มจับตาวันที่สิบสามครับคอกนี้น้องน่าจะสวยนะครับเพราะว่าพ่อ แม่เขาสั้นป้อมขนฟู หน้าสวยมากครับ น้องขาวโอโม่มากครับตัวนี้ครับ น้องขาวโอโม่ ครับตัวนี้ครับลืมตาก่อนนะครับ ตัวที่เกิดตัวแรกครับตัวนี้ยังนะครับ ตัวนี้ก็ยังนะครับ หนึ่งสองสาม ตัวเมียตัวเมียตัวผู้นะครับ แอบส่องแม่เขาหน่อยครับ ตัวนี้นอนเลยครับ สีน้ำตาลนี่ชอบนอนนะครับ แม่เขาจะเฝ้าลูกเขาอย่างเงี้ยครับ แม่เขาเป็นสีน้ำตาลหมดเลยครับ แต่แม่ของแม่เขาเป็นแฟนซีครับ ตัวนี้คือไม่มีถุงเท้าอะไรเลยนะครับ ไม่มีแต้มขาวเลยนะครับ แต่ว่าให้ลูกแฟนซีได้นะครับ เพราะว่าสายเลือดเขาเป็นแฟนซีนะครับ พ่อเขาก็เป็นสีส้มนะครับ พ่อเขาก็มีสายแฟนซีนะครับ ดูแม่ครับ ขนเขาแน่นมากครับ ขนไม่ตกเลยนะครับ โตขึ้นมาก็สวยทุกตัวนะครับ เพราะคนแถวบ้านเขาเคยซื้อหมาผมไปก็ เขาเลี้ยงแบบบ้านๆครับ คือเลี้ยงแบบให้ข้าวกินคลุกข้าวกินเนี่ยครับ มันก็จะเป็นแบบไซส์จิ๋วไปเลยครับ ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบ้านผมนี่ก็แทบจะเป็นไซส์จิ๋วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมให้เขากินอาหารเยอะๆจนอ้วนนะครับ ให้เขารีบๆโตครับ ถ้าเป็นแม่พันธุ์นะครับ เราจะไม่ให้เขากินนิดหน่อยนะครับ ผมจะให้เขากินเยอะๆเลยนะครับ ตัวเมียครับ ให้เขาตัวโตๆหน่อยนะครับ แต่ว่าลูกค้าที่รับไปส่วนมากจะเลี้ยงเป็นไซส์เล็กไปหมดเลยครับ เล็กตามพ่อเขาไปหมดเลยนะครับ ถึงแม้ตอนเด็กๆเขาจะอ้วนท้วนอย่างนี้ครับ แต่ว่าทำไมเขาเอาไปแล้วเลี้ยงไซส์ไม่โตนะครับ ขนฟูมากครับ บางคนเลี้ยงตั้งเกือบปีครับ โลสองขีดสามขีดพวกนี้ครับ แต่ส่วนมากบ้านผมน้ำหนักลูกหมา พอโตสุดนี่จะไม่เกินสองโลห้านะครับ ที่บ้านขนจะฟูทุกตัวนะครับ จะมีไม่มีการตกอะไรเลยนะครับ อีกตัวจะฟูกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวมีคอกนี้แล้วเป็นคอกแฟนซีนะครับ แล้วก็อีกคอกหนึ่งผมก็จะเก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็จะแบ่งแค่ตัวผู้ให้นะครับ คอกที่ผมเก็บไว้ก็จะเป็น สายเลือดแชมป์นะครับ แต่ว่าตัวผู้ผมก็จะไม่เก็บเอาไว้นะครับ เดี๋ยวใครสนใจก็ติดตามดูนะครับ ว่าน้องจะคลอดตอนไหนนะครับ ก็ นู่นเลยครับ อีกเดือนกว่านะครับ เพราะว่าเพิ่งผสมไปได้ครึ่งเดือนนะครับ สายเลือดแชมป์นะครับ ผมมีใบนะครับ ไม่เชื่อก็ถามป้าพินได้นะครับ ลูกของอองตัวนะครับ แล้วพ่อเขาชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับว่า พ่อตัวนี้สามารถให้ลูกเป็นแชมป์ได้สิบกว่าตัวนะครับ ในชุดของอองตัวพวกนี้ครับ แต่ผมจะแบ่งแค่ตัวผู้นะครับ ตัวเมียผมจะเก็บไว้นะครับ เพราะว่าคอกที่แล้วผมเก็บไว้ก็อืม อลังการงานสร้างครับสามตัวนะครับ ขนฟูฟ่องครับจะเป็นสิงโตนะครับ แต่ผมก็ใช้พ่อเดียวกันนะครับ ในการผสมนะครับ แต่แม่เขา มาจากสายเลือดแชมป์นะครับ พ่อคือพ่อตัวนี้เหมือนกันนะครับ พ่อชื่อมงคลครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ พ่อเขาชื่อมงคล ตัวนี้คือแม่เขาชื่อ โมจินะครับ โมจิ ตัวนี้ชื่อโมจินะครับ ขนมโมจินครสวรรค์นะครับ แล้วครับมาบังอีกแล้วครับ จะถ่ายรูปลูกเขาสักหน่อย นะครับ ขนเขาฟูมากๆเลยนะครับ ขนาดเราไม่ได้หวีขนเขานะครับ เพราะว่าเขาเลี้ยงลูกนะครับ ขนเขาฟูมาก ขนไม่ตกเลยนะครับ แล้วบังน้องแล้วครับ ในเมื่อเขา แม่เขาไม่ถ่ายเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามนะครับ ตอนนี้ครับช่อง YouTube ผมไม่รู้อะไรนะครับ เขา อะไรนะครับ กีดกั้นรายได้ผมครับ คือ รายได้ผมไม่ขึ้นเลยครับ ใครมีความรู้ช่วยบอกผมทีนะครับ เพราะตอนนี้คือโฆษณาอะไรของผมนี่ไม่เข้าเลยนะครับ มีแก้ไขยังไงก็ไม่ทราบว่า ภาษีก็ส่งแล้วนะครับ ก็ยังไม่แก้ให้นะครับ ก็แปลกนะครับ ครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ